อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์คะการไหว้สุสานบรรพชนนะคะ
ครับ
เราจะมีการไหว้เจ้าที่ด้วย เจ้าที่ที่อยู่ที่สุสาน
ครับ
บางทีมันจะมีฝั่งขวากับฝั่งซ้ายเราควรจะไหว้ตั้งเจ้าที่ไหว้ฝั่งไหนคะอาจารย์ถึงจะถูกต้อง
คือถ้าเพราะประเพณีของจีน
ค่ะ
ฝั่งซ้ายคือคือใหญ่คือผู้ใหญ่ ฝั่งซ้ายผู้ใหญ่ฝั่งขวาคือผู้น้อย
ค่ะ
เพราะงั้นเวลาเขาตั้งเจ้าที่เขาก็ตั้งไว้ฝั่งเป็นผู้ใหญ่
ค่ะ
เพราะเราถือว่าเจ้าที่เนี่ยเป็นผู้ใหญ่
อืม
ครับแต่ว่าโดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครบังคับใครว่าใครจะตั้งได้ตรงไหนตั้งไม่ได้ตรงไหน
ค่ะ
เพราะงั้นบางครั้งคนไปตั้งซ้ายมือก็มีขวามือก็มี
อืม
คือคือแล้วแต่แล้วแต่คนมีเป้าอะไรเขาก็ตั้งตามเป้าที่เขาต้องการ
อืม ค่ะ
ตอนนี้จริงๆข้างซ้ายกับข้างขวาโดยประเพณีแล้วเขาจะตั้งไว้ข้างขวาไม่ตั้งไม่ตั้งข้างซ้ายเพราะข้างซ้ายนี่คือเป็นห้องเต้เขาตั้งกัน
อืม อ๋อถ้าคนธรรมดาจะตั้งทางขวา
ครับ
อ๋อ
จะเป็นอย่างนั้นแต่ในยุคนี้เนี่ยมันไม่มีระดับห้องเต้มาเป็นประเพณีแล้วนี่
ค่ะ
เพราะงั้นจะตั้งซ้ายก็ได้ตั้งขวาก็ได้ไม่มีใครมาตำหนิละ
อืม
ไม่มีใครมาตำหนิแล้ว
ก็สามารถตั้งได้
ครับ
แต่ถ้าเกิดมีคนตั้งซ้ายก็หมายความว่าเขามีเหตุผลในเรื่องของทางด้านซ้ายมือเป็นเป็นใหญ่ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
ทางด้านซ้ายมือคือเราอยู่ที่หน้าป้ายสุสานและหันหน้าไปด้านหน้า และทางด้านซ้ายมือของเรา
ครับ คือคือซ้ายมือโดยโดยโดยประเพณีทุกๆครั้ง
ค่ะ
ก็ถือว่าเรานั่งตรงไหนก็แล้วแต่
ค่ะ
ข้างซ้ายเนี่ยก็ก็ต้องเป็นเป็นเป็นฝ่ายผู้ใหญ่
ค่ะ
ข้างขวาก็จะเป็น
ผู้น้อย
ฝ่ายผู้น้อย
ค่ะ
ก็จะยึดถือตรงนี้เป็นประเพณี
อืม
เพราะงั้นเวลาเวลาตั้งเนี่ยถ้าคิดว่าเป็นผู้น้อยก็จะไม่ตั้งไว้ข้างขวาถ้าคิดว่าเป็นเอ่อถ้าคิดว่าเป็นผู้น้อย
ค่ะ
ก็จะตั้งไว้ด้านขวา
ข้างด้านขวาค่ะ
ถ้าคิดว่าเป็นผู้ใหญ่ก็จะตั้งไว้ข้างซ้าย
ค่ะแต่ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะอาจารย์
เออไม่มี ก็คือ
สบายใจได้
ใช่
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ